แฮ่ สวัสดี <laughs> อาบน้ำแล้ว ผมยังไม่แห้งเลยแต่ว่า ที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังกันนะคะ เอ๊ะมีใครมาดูแล้วบ้าง เดนสวัสดีค่ะ มา วันนี้เราจะมา ร้องเพลงเล่นกีตาร์ให้ฟังนะคะ ก็ นะ ไปฟังกันเลย บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า เย้ โอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้น เป็นไงคะก็ นั่นแหละไว้จะมาเล่นบ่อยๆนะคะ คืนนี้ยังไงสเปอร์เรายังไง <laughs> อ่ะ ไหนดูซิ โอ้โห เพราะมากขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเพลงอะไรนะคะก็ ลองพิมพ์มาเดี๋ยวไว้แบบว่าจะเก็บไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย ขอลายเซ็นครับ <sighs> ยังไม่ได้เตรียมของมาเลย <laughs> เพราะไหมคะ เสียงสั่นเลยตื่นเต้น อะไรติดพัน เฮ้ย ก็ความ รักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดสิ่งนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดสิ่งนี้ บอกกับฉันให้ชื่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า <laughs> เอาไว้แบบว่าเผื่อคนที่มาดู ทีหลัง จะได้ฟังขอเพลงเศร้าๆสักเพลง <laughs> ขอบคุณค่ะที่ชอบค่ะ แต่เหมือนกับว่าถ้าไม่มีเปิดคอร์ดดูเนี่ยจะเล่นไม่ได้เป็นคนแบบจำคอร์ดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้นะคะใครที่ ว่างๆไม่ได้ไปไหนนะคะก็ ถ้ามาเดินอยู่แถวสยามหรือแบบ เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาเจอกันได้นะคะเพราะว่าไม่จะไป Finding You Prince อะ You Prince ตามหาเจ้าชายค่ะพรุ่งนี้ก็จะมีหลายคนเลยพี่กังก็มาพี่ฮั่นก็มาเมฆวิกเตอร์กันชนุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาวๆที่อยากจะเจอแบบหนุ่มหล่อก็มาได้นะคะมาช่วยมายคัดเลือกพระเอก8 คนเนี่ยที่เข้ารอบเนี่ยใครจะได้มาเป็นเจ้าชายของมายนะคะ ขอเพลงแพ้ทางขอไปซ้อมก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นให้ฟัง มีคนถามว่า คืนนี้ดูบอลไหม ดูสิคะจะไป รออะไรล่ะ <laughs> มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าคืนนี้เนี่ยสเปอร์จะถล่มลิเวอร์พูล 6-0 แน่นอน โอ้ย ขอตอบนะคะ คืนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะยิงสเปอร์จนต้องร้องขอชีวิต <laughs> โอเค โอ้5 นาทีแล้วอะนานมากเอาเป็นว่า เดี๋ยวไว้จะมาร้องให้ฟังบ่อยๆแล้วกันนะคะแพ้ทางใช่ไหมคะเดี๋ยวจัดให้ค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายคุณนายคุณนายใครไม่ได้ดูบอลก็รีบนอนนะจ๊ะบาย